3-4 ปีที่ผ่านมาเป็นผู้ช่วยสสสุธาจราจรภูเก็ตจะแก้ไงครับ
วันนี้ผมยังหนักเหนื่อยใจอยู่เลยว่าจะทำรถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ก็วิ่งรถบัสก็วิ่งรถสิบล้อก็วิ่ง
อืมอืมอืม
จักรยานก็วิ่ง
อืม
แล้วเราจะทำยังไง
ฮะอะไรนะหวยบำเหน็จดูเหมือนหลายนโยบายก็กึ่งๆประชานิยมเหมือนกันนะโกดำพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเขียนนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษไว้อันนี้คือเท่ากับเลือกตั้งผู้ว่าหรือเปล่าครับอบจยังมีอยู่ไหมหรืออบตยังมีอยู่ไหม
คำว่าสสจริงๆอ่ะไม่ต้องเก่งทุกเรื่องแต่ต้องคอนเนคได้ทุกเรื่อง
ครับ ครับ
อันนี้คือสำคัญให้ทำงานด้วยความบริสุทธิ์เอาความซื่อสัตย์ความใสสะอาดของเราบางทีช้างชนกันมดงานอย่างเราอาจจะได้ทำงานก็ได้
อืม อืม สวัสดีครับ นี่คือรายการเวทีสะพานหินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามีหมุดหมายในการเลือกตั้งครั้งที่ใหญ่ที่สุดในครั้งหนึ่งของ ประเทศไทยคือ 14 พฤษภาคม แล้วรายการสะพานหินเนี่ยก็ต้องการที่จะเป็นช่องทางในการที่จะเชิญผู้สมัครทุกเขตทุกคนมาเล่านโยบายความตั้งใจแล้วก็เล่าถึงความพร้อมของการทำงานและในมิติหนึ่งที่เราพยายามทำก็คือเรื่องของการให้ทุกคนได้มีโอกาสมีพื้นที่ในการที่จะสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชน จากเราทราบกันดีนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เรามี3เขตเขต1 2 3นะครับอันนี้เขต1เขต2เขต3เนี่ยผู้สมัครก็นับ10คนด้วยกัน จำกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเลือกพรรคใดที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์จำเบอร์พรรคดีๆท่านจะเลือกผู้สมัครเขตที่ท่านอยู่อาศัยอยู่เขตอะไร เบอร์อะไร จำดีๆอย่าไปจำข้ามเขตนะครับ ข้ามเขตเดี๋ยวกาคะแนนผิดนะครับความตั้งใจเราจะ หายไปวันนี้มีโอกาสดีได้เชิญผู้สมัครจริงๆไม่ใช่คนหน้าใหม่ในวงการการเมืองนะครับแต่ว่าพรรคในพรรคใหม่แน่ๆแล้วแหละแต่ว่าผู้สมัครท่านนี้ก็ในวงการที่ลงมาเป็นผู้สมัครสสก็ถือว่าใหม่แต่ไม่ได้เป็นคนใหม่ในวงเวทีการเมืองรู้จักกันดีใน ชื่อเล่นๆว่าโกดำนะครับคุณประเสริฐประทีป ณ ถลางผู้สมัครสสเขต1พรรคไทยสร้างไทยโกดำสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณโก้ครับ
โกดำไม่ได้อยู่ในวงใกล้ขนาดนี้มาสักพักแต่ว่าโกดำก็อยู่ในวงการการเมืองมาโดยตลอดแต่ตัดสินใจยังไง คิดไปคิดมามาอยู่ไทยสร้างไทยโกดำ
คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะมาไกลขนาดนี้เพราะว่าตอนแรกผมก็อยู่ในสายแบงก์อยู่สายแบงก์มาถึง20กว่าปี 26 ปีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนหลังก็ ด้วยสถานการณ์ต่างๆถึงใกล้วัยเกษียณผมก็เลยตัดสินใจลาออกจากแบงก์
ครับ
ก็มาช่วยงานการเมืองเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆในการประสานงานต่างๆเพื่อให้การเมืองขับเคลื่อนไปได้
ครับ ครับ ตอนนั้นเป็นผู้ช่วยใครอะฮะ
เป็นผู้ช่วยท่านสุธานะครับ
ครับ
สุธาประทีปตลาง
ครับ แล้วการมาอยู่ไทยสร้างไทยนี่ ท่านสุธาว่าไงบ้าง
อ๋อท่านสุธาท่านเป็นคนเปิดอยู่แล้วฮะท่านเป็นประชาธิปไตย
ครับ ครับ
ถ้าเรามีความพร้อมท่านก็สนับสนุนนะฮะ
ครับครับ
ท่านก็ไม่ได้ตำหนิอะไรผมนะฮะเพราะว่าผมก็มีทางเดินต่างคนต่างเดินผมว่าเป็นการสร้างสรรค์เพื่อคนภูเก็ตผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม
ครับ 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 ครับเดี๋ยวอาจารย์ขยายความเรื่องส่วนตัวก็ทำให้หนึ่งประวัติความเป็นมาเรียนจบอะไรมาทำงาน
ม.ต้น
ครับ
เรียนโรงเรียนเมืองภูเก็ต
ครับ
มัธยมต้นภูเก็ตวิทยาลัย
ครับ
มัธยมปลายดาวรุ่งวิทยา
อืม
แล้วก็ไปเรียนมหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนี่แหละ
อืม
ในด้านศิลปะประยุกต์
ครับ
แล้วก็จากนั้นชีวิตพลิกเปลี่ยนก็มาอยู่แบงก์
ครับ
มันคนละโลกเลยนะพออยู่แบงก์นำอยู่แบงก์มาทั้งหมด
ครับ
26-27 ปี
ครับ
เราจากแบงก์ก็มาช่วยงานทางด้านการเมืองนิดหนึ่ง
ครับ
จากนั้นก็ผันตัวเข้ามาตรงนี้
อืม
นะว่ามันก็เป็นเรื่องที่แปลกแต่ว่าในมุมมองนะว่าสสไม่ต้องเก่ง
ครับ
ไม่ต้องเก่งนะแต่สามารถ
ครับ
connect กับคุณโก้ทุกระดับชั้นได้แล้วเราเอาเรื่องของเรา
เป็นผู้ประสานงานได้
ตรงนี้ตัวสำคัญเลยแล้วเราเข้าไปทุกหน่วยงานได้
ครับ ครับ
อันนี้แหละตัวนี้คือหัวใจเลย
ครับ
ตัวหัวใจนะว่าถ้าสสเก่งอย่างเดียวทำงานไม่ได้
อืมอืม
มันต้องสามารถคุยคนทุกคนได้
ครับ
คุยกับทุกระดับได้คุยกับทุก
ครับ
ภาคส่วนได้แล้วถ้าจากนั้นเราทำงานสะดวกขึ้นแล้วสุดท้าย เราต้องให้พรรคเป็นผู้ผลักดัน
ครับ
นะ
และคำถามคือว่าแล้วทำไมมาตกลงปลงใจกับไทยสร้างไทยทั้งๆที่พรรคก็ใหม่ กระแสในพื้นที่เองก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากเนี่ยครับ
ตอนแรกผมก็มองถึงตัวพรรคและผมถึงมองถึงตัวบริหารพรรค
ครับ
และพอผมบริหารพรรคผมก็เจอท่านคุณหญิงสุดารัตน์จุลพันธ์ตอนแรกผมก็ไม่ได้อยู่เก็ตในใจผมหรอกแต่คัดเอาต่างๆที่ท่านขึ้นทั่วภูเก็ตละ อันนี้มันบ่งบอกผมว่าท่านก็มีแนวคิดที่ดีนะท่านพยายามไปทำพันพรรคของท่านอ่ะเพื่อจะมารับใช้คนภูเก็ต
ครับ
แล้วจากนั้นก็มีผู้ใหญ่ติดต่อมาผมก็ ขอเวลาคิดอยู่ 2-3 วัน
ครับ
จากนั้นผมก็ดูตัวนโยบายหลักๆผมว่าใช่นี่นะผมว่านะมันต้องมาดูแลคนภูเก็ตมันต้องมาดูแลคนตัวเล็กธุรกิจตัวเล็กที่กำลังได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราต้องมารื้อฟื้นตรงนี้ให้สามารถชาวบ้านอ่ะสามารถธุรกิจเล็กๆสามารถขยับได้ส่วนธุรกิจรายใหญ่ดำคิดว่านะธุรกิจตรงนี้เขาสามารถเดินในตัวเองได้เพราะว่าการผลักดันต่างๆที่ผ่านมาทางรัฐบ้างทางเอกชนบ้างทางกับภูเก็ตนะ
ครับครับ
รวมถึงตัวคุณโก้ด้วยที่พยายามผลักดันโครงการต่างๆเพราะว่าเป็นการผลักดันที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างของประเทศด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับ
นโยบายไหนที่ผู้นำรู้สึกว่าถูกใจ มากเป็นพิเศษในพรรคไทยสร้างไทย
นโยบายตัวแรกคือนโยบายไอ้ผู้สูงอายุ 3,000
ครับ
ไอ้ตัวนี้ผมว่าผมมีกึ่งในใจว่า พ่อผมรับราชการ
ครับ
นะครับผมเคยคุยกับพ่อว่าพ่อถ้าราชการนะถ้าออกราชการผมขอให้คุณพ่อรับบำนาญ
ครับ
อย่ารับบำเหน็จ
ครับ
เพราะการได้บำเหน็จมานั้นลูกท่านหลายคนเดี๋ยวลูกท่านมา นู่นนี่นั่น
อาอา
ท่านก็ทนไม่ได้ไงท่านก็ต้องหยิบเงินส่วนท่านของมาให้
อา
ถ้าเกิดเงินท่านหมด และผมนึกถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะครูบาอาจารย์เกียรติวิทยาลัยต่างๆผมเคยนำเรียนกับท่านว่าผมอยากให้ท่านรับบำนาญเพราะว่าอันนี้คือศักดิ์ศรีของ
ครับ เพราะบำนาญได้ตลอดทุกเดือนอยู่แล้ว
ถูกไม่ใช่ถึงเวลาแล้วรับบำเหน็จพอทุกอย่างหมดอาจารย์ที่มาเดินเก็บของข้างถนนอย่างนี้ผมว่ามันเป็นสภาพที่นักเรียนเราลูกศิษย์รับไม่ได้การรับบำนาญเนี่ยอย่างน้อยท่านดูแลตัวเองได้
ครับ ครับ
นะฮะทุกเดือนทุกเดือนท่านจะมีกำลังตรงนี้ทำให้ศักดิ์ศรีของความเป็นอาจารย์อยู่ได้ศักดิ์ศรีความเป็นพ่อแม่ที่มีบำนาญอยู่ได้ผมเลยสนับสนุนตัวนี้
ครับ ครับ ครับแต่บำนาญผู้สูงอายุนี่ก็คือ60ปีขึ้นไปก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ60 ปีขึ้นไปทุกคนได้ไม่ว่ารวยหรือจน
อืม
อันนี้คือเป็นมาตรฐาน
3,000 3,000โอ้ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะคุณดำ
3,000 แต่ว่า คำว่า 3,000 เยอะไหมเพราะผมเคยลงพื้นที่บางคนได้มาตอนรัฐบาลที่แล้วได้มาสัก300 500ประมาณนี้ ขอยกมือไหว้ท่วมหัวเลยท่านแล้วเขาก็น้ำตาไหลก็บอกเขาได้เพราะตรงนี้อยู่ได้สองคนตายาย600-700ได้ซื้อข้าวสารกรอกหม้อ เรารู้สึก
อืม
เราเข้าใจเลยว่าเขาลำบากมาก
อืม
วันนี้ถ้าเขาได้ 3,000 ท่าน วันนี้ถ้าคุณพ่ออยู่คุณแม่อยู่ 3,000 6,000 สองคนนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านเพราะว่าหนึ่งสุขภาพท่านเมื่อครบอายุ60ปีปั๊บท่านไม่ต้องกังวลแล้วไงไม่ต้องกังวลว่าต่อไปใครจะดูแลท่านถูกไหมลูกหลานต้องดูแลยังไง
ครับ
ในตัวท่านเองอ่ะท่านสามารถขยับเขยื้อนได้ นะครับ
อืมอืม
แล้วมันเป็นมาตรฐานที่ดีมันเป็นการให้ที่รากหญ้าที่สมบูรณ์นะและมันลดภาระลูกหลานแล้วก็ให้ตัวเองมีความสุข
ครับอืม อืม
ไม่ต้องมาเครียดพอคนเราไม่เกิดความเครียด
อืม
โรคต่างๆที่มารุมเร้าเราโรค NCD ต่างๆโรคหัวใจเบาหวานความคิดเยอะมันจะหายไปหมด
อ่าอ่าอ่า
พอมันหายหมดทำให้ความสุขมูลฐานของประชาชนมันดีขึ้น
ครับ
พอมันดีขึ้นปั๊บมันจะไปเกี่ยวโยงกับถึงสุขภาพมันไปเกี่ยวโยงถึงสาธารณสุขถูกไหมเมื่อทุกคนสุขภาพดีการเข้าหาคุณหมอสาธารณสุขมันก็ลดลงแค่นี้ค่าใช้จ่ายต่างๆทางด้าน
อืม
รักษาพยาบาลภาครัฐจะหายลงไปเยอะแต่ว่าอย่างน้อย10
ครับ
ปีหายเป็น มันจะลดค่าใช้จ่ายเป็นแสนล้าน
อืมอืม
และเอาเงินแสนล้านนั่นแหละมาดูแลคน 3,000
อ่าอ่าอันนี้คือแนวนี่คือกรอบความคิดที่เกิดขึ้นถูกไหมฮะ
นะ แต่ว่ามันคือพอครั้งแรกเราอาจจะลงทุนหนักหน่อยแต่หลังจากนั้นท่านอย่าลืมว่าพอทุกคนมีความสุขค่าใช้จ่ายพยาบาลทุกคนไม่ต้องไปจ่าย
ครับ
ทางรัฐก็ไม่ต้องมา support
ครับ
ถูกไหมบุคลากรก็ไม่ต้องจ้างเพิ่มตึกราอาคารก็ไม่ต้องสร้างเพิ่มถูกไหม นอกจากท่านอายุสัก75 80อันนั้นจำเป็นต้องเข้าหาโรงพยาบาลแล้วอันนี้เราลดช่วงระหว่างนี้
อืมอืมโอเค
แล้ว 3,000นี้มันจะทำให้ทุกคนอ่ะ มีความสุขแล้วตัวทางพรรคไม่ได้ว่าจะให้ 3,000 แล้วคุณจะรับไปเลยนะพรรคมีนโยบาย ให้ท่านต้องเข้าโปรแกรมของพรรค
อ๋อมีเงื่อนไข
มีเงื่อนไขว่าคุณต้องเข้าโปรแกรมไปออกสุขภาพร่างกาย
ในการ อ่าเพื่อรักษาร่างกายให้ดีไงใช่ไหมครับ
ไปดูแลตัว ต้องการต้องการให้ดีแล้วก็เข้าโครงการต่างๆของภาครัฐโดยที่รัฐเป็นตัว
ครับ
support อย่างเช่นสาธารณสุขตำบลต่างๆออกกำลังกายทำ meeting room เล็กๆคุยกันเลือกทุกคนมีความสุขแล้วจะทำธุรกิจขึ้นมาเล็กๆดูแลตัวเองเพิ่มยอด
ครับ
3,000 เป็น 4,000 5,000 แล้วก็มาแบ่งกัน
อ่าอ่าอ่า
ทำให้ทุกคนมีความสุขคือผู้สูงอายุส่วนมากมันจะเหงาถูกไหมแต่ถ้ามีการรวมกลุ่มมีเงินใช้จำว่าทุกอย่างมันจะไปด้วยดี
ครับ อ่าอ่า
และจะทำให้ฐานรากเศรษฐกิจของเราแข็งแรง
โอเค
ฐานรากแข็งแรงคิดท่านดูว่าถ้า 3,000 หมู่บ้านหนึ่งสักคนเป็นพันคนเงินหมุนเท่าไหร่ล้าน
อืมอืม
แล้วมันหมุนแล้วเงินหมุนมันกี่รอบและตัวนี้เป็นพื้นฐานเศรษฐกิจที่ให้เราได้ภาษีแวต 7% กับไม้
อืม อืมอืม
รากหญ้าทุกคนก็ไปกันได้หมด
ครับ
นี่คือ
ครับ
นโยบาย 3,000 ที่เรา
นโยบายอันหนึ่งที่ผมเห็นใน พรรคไทยสร้างไทยทำกองทุนคนตัวเล็ก
กองทุนคนตัวเล็กก็คือลักษณะเราจะเข้าไปดูเรื่อง SME
ครับ
ไปดู SME ว่าเราต้องไป support ชาวบ้านอย่างไร
ครับ
นะแล้วก็มันมีกองทุน สตาร์ทอัพตัวใหม่ไอ้พวกนี้เราเข้าไปดูว่าเด็กจบใหม่ว่าเราจะให้กองทุนเขาทำยังไงจะเอาเงินตรงไหนไป
อืม
support เขาให้เขาสามารถต่อยอดธุรกิจเขาได้
ครับ อืม
นั่นแหละคือกองทุนตัวเล็กแล้วก็ไปดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยเพราะถ้าทำในนามรัฐดอกเบี้ยเราอาจไม่ให้เกิน
อืม
1% นะแล้วก็มีไอ้ตัวเนี่ยหนึ่งคือว่าตัวไม่เกิน 50,000 บาทอะกองทุนตัวเล็กเหมือนกันคือครั้งแรก ให้ชาวบ้านกู้ 5,000 ถ้าท่านสามารถบริหารเงิน 5,000 ผ่อนตรงตามเป้าที่เราตั้งไว้ ต่อไปท่านมากู้ 10,000 20,000 30,000
อ๋อขึ้นยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ
เราจะทำเลเวลไว้ท่านขึ้นไปถ้าท่านไม่ผิดนัดกับ
ครับ ครับ
ทางนี้แล้วส่วนอัตราดอกเบี้ยเราจะไม่ให้เกิน 1% คือนี่เราคือรัฐต้อง
อืมอืม
support ประชาชนเพราะเราไม่ใช่เอกชนและไม่ใช่แบงก์เพราะนั้นเพราะแบงก์เขามีเงื่อนไขของเขา1 2 3อันนั้นเราเข้าใจเราไปแตะเขาไม่ได้เพราะความธุรกิจแต่รัฐที่ต้อง
ครับ ครับ
support ประชาชน
ครับ
อันนี้เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
แล้วจริงๆแล้วดูเหมือนนโยบายหลายนโยบายก็กึ่งๆประชานิยมเหมือนกันนะโกดำใช้เงิน ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แต่การใช้เงินของพรรคอะเราทุกว่ามันตอบสนองและมันก็ return กลับมาด้วย
ครับ
ไม่ใช่ใช้เงินแล้วหายไปไง
ครับ
นั่นก็เหมือนเงิน 3,000 เนี่ยพอลงมาปั๊บ มันจะไปดูรากหญ้าหมดเลย
ครับ
ข้างพอดูรากหญ้า คนที่ไปใช้เงินมันก็กระจายตามหมู่บ้าน
อืม
ถูกไหมสุดท้ายภาษีแวตต่างๆมันก็ return กลับมา
อืมอืม
แล้วทำให้ผู้สูงอายุมีความสุข
อืม
แล้วก็เป็นลดภาระลูกหลาน
ครับ
ไม่ต้องมาส่งให้คุณแม่เดือน 3,000 2,000 เลยเพิ่มให้แม่สักพันคนนึงให้แม่สักพันทุกคนต้องมีความสุขอยู่ได้นะ
อืมอืม
สุขภาพดีเนี่ยคือหลักการสุขภาพจะดีขึ้นมา
ครับ
เยอะเลยนะครับ
แล้วคุณดำพอจะขยายความเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษได้ไหมครับเพราะเห็นป้าย ของคุณหญิงในสักปีที่แล้วพูดถึงเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อการท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยครับ
เศรษฐกิจพิเศษแต่ว่านั้นมันต้องมาขับเคลื่อนกับภาคเอกชน
ครับ
จริงๆตัวรัฐเองอ่ะมันขับเคลื่อนไม่ได้หรอกเพราะนั้นการขับเคลื่อนนี้เราต้องขับเคลื่อนเรื่องภาคเอกชนอย่างเช่นภูเก็ตเซนด์บ็อกซ์ที่คุณโก้เคยเสนอไปตัวนี้ตอนนี้เป็นโมเดลที่ดีมาก
ครับ ครับ
เนี่ยตัวนี้รัฐต้องมา support เราหน้าที่ของเราเราต้องเอาข้อมูลตรงนี้ connect กับรัฐให้ได้
ครับ ครับ
ว่าทางเอกชนต้องการอะไร ทางเอกชนแล้วประชาชนได้อะไรทุกคนต้องพอใจอ่ะ
ครับ ครับ
รัฐ support ได้ก็คือใช้ว่าดำใช้ว่า OCB อ่ะ Open Connect Balance
อืม
ตรงนี้เราในฐานะตัวแทนเราต้อง control ตรงนี้ให้ได้แต่ว่าสสจริงๆอ่ะไม่ต้องเก่งทุกเรื่องแต่ต้อง
ครับ ครับ
connect ได้ทุกเรื่อง
ครับ
อันนี้คือสำคัญ
เขตที่โค้ดำลงเนี่ยเขตหนึ่ง
เขตหนึ่ง
แต่ละคนลงมากระดูก เบอร์ใหญ่ทั้งสิ้นทั้งตัวชื่อของผู้สมัครเองแล้วก็ตัวพรรคเอง
ผมเข้าใจก็รู้จักกันทั้งนั้น ผมเข้าใจรู้จักกันนะ
ประเมิน ความเป็นไปได้ในการที่ประชาชนจะเลือกเรามากน้อยแค่ไหน
ผมใช้ตัวตนเพราะผมก็ ทำงานตรงนี้มา3 ปีกว่าและผมใช้ความสัมพันธ์กับที่ผมทำงานกับรากหญ้าเพราะผมเคยทำโครงการ
ครับ
ดีพร้อมผมทำโครงการทั้ง15โครงการ
ครับ
ทั่วภูเก็ตนะ
ครับ
ผมทำโครงการนี้ผมทำมาประมาณเกือบ2 เดือน
ครับ
คือกับดูแลรากหญ้าทั้งนั้น ส่วนหนึ่งอ่ะดำได้ connect กับชาวบ้านอยู่ประจำ
ครับ
นั่นนะความเป็นโกดำเขารู้จักความกันเองอ่ะแต่ว่าดำมีจุดดีที่ว่าสามารถคุยกับคนทุกคนได้
ครับ
คุยกับทุกระดับได้
ครับ
ดำไม่ได้มีอีโก้อะไรที่สูงต่ำมากเกินไปทำให้เราสามารถ
ครับ
connect คนได้วันนี้ผมอาสามาแล้วผมว่าคิดว่าผมทำได้ก็เป็นโอกาสแล้วท่านคุณพี่โก้
ครับ ครับ ครับแต่หลายคนก็มองว่าตัวเต็งเต็งตัวเต็งตัวเกรงตัวตึงเนี่ยมันก็มีอยู่
ถูก
ไม่กี่คนในแต่ละเขตนะครับ
ครับครับครับ
ก็ดำมองตัวเองว่า โอกาสที่เราจะเข้าไปทำงานประชาชนเลือกเรา
มันก็ไม่แน่คุณโก้อะไรมันเกิดขึ้นได้ภูเก็ตมันเกิดขึ้นมาแล้วถูกไหมฮะมันเกิดขึ้นมาแล้วบางทีช้างชนกัน อาจจะเจอ มดงานอย่างเราอาจจะได้ทำงานก็ได้
อ่าอ่า
มันไม่แน่ทุกอย่างเดี๋ยวนี้โลกมันพลิกสถานการณ์มันเปลี่ยนเร็วมาก
อ่า ครับ ครับครับลงในพื้นที่แล้วกระแสเป็นไงบ้างครับ
โอ้ตอนแรกครั้งแรกที่ผมสมัครไทยสร้างไทยนะผมขออนุญาตว่าผมขอคิดก่อนแล้วผมก็โทรศัพท์ connect กับทุกคนนะหลักผู้ใหญ่เขาว่าเป็นไงบ้างเฮ้ยดำคุณหญิงเป็นคนดีนะประวัติท่านไม่มีนะแล้วก็ท่านเป็นคนที่ว่า โอเคเลยอะความคิดความอ่านท่านคุณโก้เคยเจอท่าน
ครับ ครับ
ผมว่าคุณโก้จะเจอบ่อยด้วยซ้ำ
ครับ
ตอนคุณโก้เจอผมยังไม่เจอเลยนะ
ครับ
แต่ผมก็สุดท้ายผมไปเจอท่านโอ้ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
คือทำงานมีแผนงานหมดไม่ได้ซีซัวนะฮะการวางแผน
ครับ
มีชั้น มีตรรกะมีเวลา
ครับครับ
ทำให้ผมประทับใจเพราะเราอยู่แบงก์มาเราทำงานมันมี process ในการทำงานถูกไหมอันนี้เราเห็นคนทำงานแบบนี้เราว่าเราชอบ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นคนใจเย็นสุขุม
ครับ
แล้วก็ไม่วู่วามอันนี้สำคัญไม่วู่วามทำให้เราสามารถเข้าหาท่านได้คุยกับท่านได้
ครับ ครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเป็นจุดเด่นของคุณหญิงเลย
ครับครับ
อันนี้คือจุดจริง
แต่ชาวบ้านในพื้นที่เขามองยังไงบ้างโกดำครับ
เขาชอบนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าคุณโก้ถามผมเจออะไรหรือเปล่า กลายเป็นเขาชอบนะเพราะว่าผู้หญิงที่เก่งกับอายุ60-70ก็ยังโอเคกับท่านนะ
อ่า อืม ครับ
ดำว่า ไปได้เลยแหละไปได้เลยแหละแล้วด้วยความว่าพรรคใหม่ของเราอะไทยสร้างไทยอะ
ครับครับ
มันก็ชัดเจนนะครับถึงวันนี้เราจะไม่ได้เป็นโดดเด่นนักแต่การผลักดันของคุณหญิงอะท่านพยายามจะให้พรรคเราเกิด
ครับ ครับ
เพื่อต่อยอดและเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน
อืม อืมอืมโกดำประเมินการแข่งขันในเขตหนึ่งให้ฟังหน่อยครับ
นะครับ
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ผมประเมินผมไม่ได้ประเมินตัวเองผมประเมินถามดำทุกอย่างมันไม่แน่นอน วันนี้ ซ้ายขวาหน้าหลัง ดำให้ดำทำงานด้วยความบริสุทธิ์แล้วชาวบ้านจะรักดำ
อืมอืม
เอาความซื่อสัตย์ความใสสะอาดของเราความคลีนของเราการที่เราทำงานมาตลอดเนี้ยตัวนี้ดำว่าดำจะ
อืม อืม
ขอกำลังใจชาวบ้าน
อืม
เพราะเราไม่มีทรัพยากรอื่น
ครับแต่ว่าก็ดำอยู่ในเหตุการณ์การเลือกตั้งปี62ด้วยใช่ไหมฮะ
เกิด ใช่
กับท่านสสสุธาซึ่งตอนนั้นก็คือเขตหนึ่งอยู่
เคยครับ ถูกต้อง
ก็ตอนนั้นเหมือนมันจะเป็นเบอร์รองอยู่แต่พอเลือกตั้งมาแล้วเข้าวิน
คนละโลกครับคนละโลก
อ่าอ่า
ผมเดินนี่ผมไม่เหนื่อยเลยนะ
ครับ
ผมเดินเหมือนมันเหมือนไม่ทานอะไรมาผมเดินตั้งแต่เช้าไปถึงเที่ยงผมต้องทำงานแบงก์ไงหลังจากเที่ยงผมก็ไปทำงาน
ครับ
ผมกลับมาทำงานผมน้ำหนักหายไป9 กิโลไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ่าอ่า
มีความสุขมาก
อ่าอ่า
มีความสุขมาก
แต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนู้นครั้งนี้สถานการณ์ต่างกันครั้งนู้นเนี่ยมีความ อย่างที่เรารู้อะนะว่าพลังประชารัฐถูกเลือกมาเนื่องจากว่า
ด้วยไลน์
ด้วยเหตุผลอะไร
ด้วยให้เป็นไรเราไปคุยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว
อ่า อ่าแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่า
มันครั้งนี้
เหตุการณ์นั้นน่าจะไม่เกิด
ไม่เกิดขึ้นแล้วไม่เกิดขึ้นแล้วแต่ก็ยังมีขยับอยู่นะก็มีอยู่นะก็ยังมีอยู่แต่มันไม่ตับ100%เหมือนเมื่อก่อนหรือไม่มันคงจะมีคนรักคนชอบอะไร
ซ้ำรอยแล้ว ครับ ครับ ครับ
นะ
ครับ
แต่การทำงานตรงนี้มันนำออกมันไม่ง่ายแต่ประสบการณ์อ่ะมันจะสอนเรา
ครับ ครับ
ดำก็ผ่านตรงนี้มาเยอะดำก็เข้าประชุมกับจังหวัดข้าราชการมาเยอะ
ครับ
นะครับคุณโก้
ในครับครับ
ผมก็เจอบ่อยและผมยังชอบในโครงสร้างต่างๆที่คุณโก้คิดขึ้นมาเนี่ยผมพยายามเรียนรู้ไป
ครับ โอ้ขอบพระคุณครับ
นั่นแหละนะเพราะว่าภูเก็ตมันต้องไปด้วยกันไงไม่ว่าภาคประชาชนภาคเอกชน
<laughs> ครับครับ
เรือรากหญ้ามันต้องเดินไปพร้อมกันเราทิ้งใครไว้ไม่ได้ข้างหลัง
ครับ 3-4 ปีที่ผ่านมาเป็นผู้ช่วยสสสุธา
ครับ
มีโอกาสเข้าไปประชุม
บ่อย
ในหลายพื้นที่หลายรอบของการประชุมในหลายเรื่องด้วยกัน ถ้าผมจะถามความเห็นโกดำในฐานะที่เป็นผู้สมัครสสอยู่ 2-3 ประเด็น
ครับ
อยากจะให้โกดำใช้ประสบการณ์และมุมมองรวมถึงนโยบายของพรรคช่วยตอบคำถามพวกนี้
ครับ
จราจรภูเก็ตจะแก้ไงครับ
อันนี้เป็นโครงสร้าง infrastructure ตรงนี้แต่ว่าเราแก้กันมาหลายรัฐบาลด้วยซ้ำ ทีนี้ดำมองนะ เราต้องคิดใหม่คิดออกนอกกรอบไปเลยคือภูเก็ตอะจำว่าควรจะ สร้างถนนแลนด์มาร์คเส้นใหม่อะ ติดเขา ยก โครงสร้างขึ้นมาเหมือนกับกรุงเทพอะลอยฟ้า
อ่า
แล้วก็ฝั่งทะเลตะวันออก ป่าชายเลนเลย
ครับ
ไล่ป่าชายเลนเลย เพราะว่าอะไรหนึ่งต้นทุนเราไม่สูงเราไม่ต้องเวนคืนถูกต้องนะเป็นที่ของรัฐเป็นที่ของราชการหมด
ครับ
เราตั้งต่อหม้อก็เหมือนเกาะผีตั้งต่อหม้อลอยไปเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ให้เป็นวงแหวน
ครับ
ให้เป็นวงแหวนแล้วก็ให้รถวิ่งออกจากเมืองวิ่งเข้าวงแหวนให้ทะลุไปถึงพังงาเลยผมว่าแล้วก็โครงสร้างแบบไฟฟ้าน้ำประปาให้อยู่ในเส้นทางเดียวกันหมดเลยเพราะการซ่อมบำรุงไม่ต้องไปขุดทางไม่ต้องไปขยายทางไม่ต้องไปรบกับชาวบ้านไม่ต้องไปรบกับร้านค้าที่เราจะเวนคืนต่างๆจะเสียงบประมาณเยอะเกินไป
อืม อืม อืมอืม อืม อืม ครับ ครับ
แต่ว่าเมื่อเราจะทำภูเก็ตให้โตเราก็ต้องเสียสละบางอย่างมันไม่มีอะไรได้ทุกอย่างพร้อมกันหรอก
ครับ
แต่ว่าศักยภาพภูเก็ตผมว่าฝั่งตะวันออกน่าจะขยายถนนเป็น2ชั้น3ชั้น
อืม
คือทำเป็นแลนด์มาร์คไปเลย
อืมอืม
แล้วก็เป็นจุดขายดีกว่าเราไปทำแลนด์มาร์คที่ไม่เกิดประโยชน์
แต่ว่าโกดำกำลังบอกว่าการจราจรก็คือต้องมีถนนเพิ่มขึ้นมาแต่เป็นถนนเป็นแลนด์มาร์คด้วย
นะ มีถนนเพิ่มมา ค่ะแต่ให้ยกระดับ
นะครับ โอเค โอเค
ให้ยกระดับห้ามเตะพื้น
ครับ
พอเตะพื้นปั๊บ ซ้ายฝามันจะมีการบุกรุก
อืมอืมอืม
ทำให้ภาพภูมิทัศน์ไม่สวย ยกพื้นแบบเมืองนอกเลย
ครับ
ยกพื้นลอยขึ้นมาเลยเพราะว่าพอคุณยกปั๊บข้างล่างก็ป่าก็เหมือนเดิมป่าชายเลนก็เหมือนเดิมน้ำก็เหมือนเดิมส่วนทางฝั่งอันดามันเนี่ยก็เป็นลงทะเลไหมเราก็เป็นต่อหม้อเป็นแหล่งปะการัง
ครับ
เป็น ดูแลพันธุ์ปลาไปซิเราลองคิดในมุมบวกไง
ครับ ครับ
เราจะคิดว่าเราไปลุกล้ำธรรมชาติ
อ่า ครับ
แต่ภูเก็ตมันต้องโตมันต้องขยายถ้าเราอยากได้ตรงนั้นเหมือนคุณพูดว่าภูเก็ตต้องพัฒนาเลยอยากได้มารีน่าใหญ่ๆ
ครับ อืม
อันนี้ท่านสสเคยดำริผมเคยฟังว่าดำถ้าเราอยากได้มารีน่าอ่าวฉลองทำไมเราไม่ทำมารีน่า เราไม่ต้องไปขุดดินเราไม่ต้องไป เยอะเราทำประชาวิจารณ์แล้วอ่าวฉลองเราทำการขึ้นเกาะโหลนแหลมแกมกา ไอเกาะนานเกาะโหลนเนี่ยทำกันขึ้นแต่ตรงนั้น บริหารจัดการใหม่ทำมารีน่าให้ใหญ่เลย
อืม
รองรับระดับโลกเลยท่าน
อืมอืม
อันนี้ รายได้ของเรามหาศาล
ครับ
นี่แหละผมคิดในแนวนี้
ครับ
คืออย่าคิดว่ารถไฟฟ้าวันนี้ผมยังหนักเหนื่อยใจอยู่เลยว่า จะทำรถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ก็วิ่งรถบัสก็วิ่งรถสิบล้อก็วิ่ง
อืมอืมอืม
จักรยานก็วิ่ง
อืม
แล้วเราจะทำยังไง
แล้วในเชิงของพรรคไทยสร้างไทยถ้ามองระบบขนส่งมวลชนภูเก็ตจะทำอะไรครับ
ไทยสร้างไทยคนเดียวทำไม่ได้
ครับ
มันต้องเป็นกระบวนการทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลเราต้องเข้าคุยกันเพราะภูเก็ตคือหัวใจของประเทศ
ครับ ครับ
เพราะนั้นเราต้องร่วมกันผลักดันไม่ว่าใครเข้ามาตรงนี้3เขต3พรรค เราก็ต้องมาจับมือกัน
ครับ
อันนี้คือหน้าที่ของเราที่เราต้องผลักดันให้ภูเก็ตเดินต่อถ้าท่านต้องการรายได้จาก4แสนล้าน5แสนล้านท่านต้องสร้างศักยภาพภูเก็ตให้โตกว่านี้ให้แข็งแรงกว่านี้
ครับ ครับ
หรือว่างบประมาณต่างๆต้องผลักดันให้มากกว่านี้ นะครับก็เหมือนตัวอย่างนี่ว่าบางคนก็อยากภูเก็ตปกครองตัวเองที่ท่านคุย
ครับ
ตัวนี้เรารู้สึกว่าโครงการนี้ทำมาตั้งแต่ปี28นะ
ครับ
เราเกิดการประชุมต่างๆมากมายผมก็เข้าไปหลายครั้งสภาพลเมือง มันไม่จบ ผมว่า ทุกครั้งคุณโก้เคยเข้ากลอไหม
ครับ
กลอเนี่ยประมาณเดือนละครั้ง2 เดือนครั้ง
ครับ
ภาคอันดามันบ้างภาคจังหวัดบ้างผมอยากให้ มีหน่วยงานเข้ามาภาคประชาชนในเรื่องการดูแล กฎหมายปกครองตัวเอง
ครับ
กลอภาคเอกชนอยากให้กลอภาคประชาชนเข้ามาสักหนึ่งภาคก่อน
ครับ
โดยมีผู้ว่าเป็นประธาน
ครับ
อย่าให้สภาพลเมืองไปอยู่นอกกรอบเที่ยวลอยไปลอยมาสุดท้ายมานั่งคุยกันไปดึงนักวิชาการจากเชียงใหม่จากลำปางจากชลบุรีมานั่งคุยสุดท้ายมันก็จบไม่ได้เพราะไม่มีเจ้าภาพ
อืม
ตัวใหญ่ ไม่มีเจ้าภาพผู้ว่าเนี่ย
ครับ
ก็จัดงบประมาณการจะปกครองตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องดีดำสนับสนุนนะครับเพราะว่าเราต้องมาดูโครงสร้างเรื่องกฎหมายมากมายเพราะนั้นเราต้องมี
อืม
ตัวตั้งก่อนว่าเราจะให้หน่วยงานไหนขับเคลื่อนภาคประชาชนเข้าไปคุย3 เดือนครั้ง6 เดือนครั้งเอาผู้มีความรู้นักวิชาการเข้ามาคุยเอาข้อมูลเข้ามาแล้วก็ปรับฐานตรงนั้น
ครับ
อยู่ๆเราจะไปเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้หรอกท่านเพราะ
อืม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 
ว่า อีก2 สมัย3 สมัยไม่รู้จะสำเร็จไหมแต่หน้าที่เราต้องทำต่อยอด
พรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเขียนนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษไว้ อันนี้คือเท่ากับเลือกตั้งผู้ว่าหรือเปล่าครับ
ส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็น
เป็นส่วนหนึ่งโอเค
ครับเป็นส่วนหนึ่ง
โอเคแล้วการเลือกตั้งผู้ว่าที่พรรคไทยสร้างไทยพยายามจะพูดถึง ซึ่งพูดถึงนโยบายกรอบที่ว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ อบจยังมีอยู่ไหมหรืออบตยังมีอยู่ไหม
ดำว่าโครงสร้างพวกนี้เราต้องเอาผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
มาคุยมันต้องมีการบริหารจัดการเป็นส่วนอยู่มันกับกระบวนการต่างๆก็ยังมีอยู่นั่นแหละ
ครับ ครับ
แต่เราต้องเอามากรองว่าเราต้องตัดส่วนไหนเพิ่มส่วนไหนอะไรที่ทำให้การกระบวนการทำงานมันเร็วขึ้น
ครับ
ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าเพราะว่าตรงนี้เรามาตอบคนเดียวไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเพราะนั้นเราต้องเอานักกฎหมายนักวิชาการมาแก้ตรงนี้
ครับ ครับ อืม
แล้วก็มาเป็นกรอบในการ จะทำเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้เวลานะว่ามันไม่จบในรุ่นเราหรอกมันต้องใช้เวลาประมาณสักสองรัฐบาลชุดไหนก็แล้วแต่
อืม อืม
ต้องมีคนต่อยอด
อืมมีนโยบายหนึ่งที่หลายคนเขาก็ดูแล้วก็แบบฟังครั้งแรกก็แบบต้องหันกลับไปอีกทีหนึ่งสำหรับคนพูดว่าฮะอะไรนะคือหวยบำเหน็จ
วันนี้ผมสมมติว่าผมซื้อหวย เดือนมี2 งวดถูกไหมผมซื้อหวยเดือนละพัน งวด1,000 2 งวดก็2,000เงินตัวนี้แหละ มันจะเข้าไปในระบบก็เหมือนเงินออมอ่ะแล้วหวยบำเหน็จ ตัวนี้มันจะเป็นเงินสะสมของท่าน ถ้า
ก็ถ้าเรามองเป็น สลากออมสินก็คล้ายๆกันอย่างนั้น
คล้ายกัน
อ่า
แล้วบางคนที่มีเงินอ่ะ เขาเล่นเยอะนะเขาเล่นเป็นหมื่นนะ
อืม แถวนี้ก็มีครับนั่นเป็นหลาย
ใช่เป็นหมื่นถามว่าเดี๋ยวมันดีมันไม่หายมันดีสิ
แถวนี้ก็ ครับครับ
มันเป็นเงินออมและมันเป็นความมั่นคงประเทศด้วยนะถ้าเงินออมมีปั๊บเท่ากับเกิดความมั่นคงประเทศเงินก้อนนี้มันจะ
ครับ แปลว่าจะเปลี่ยนแปลงหน้าที่สลากออมสินจากที่งวดต่องวดคุณก็ต้องเก็บเงินที่
ใช่ ดีกว่าซื้อแล้วหายซื้อแล้ว
มาบริหารจัดการแล้วก็คืนไปให้กับคนที่ซื้อด้วย
มันการนะ แต่เมื่อครบแล้วดอกเบี้ยเราไม่จ่ายคุณนะคุณได้เงินต้นครบ
อ๋อโอเคก็คือสะสมเงินต้นไป
ดอกเบี้ยไม่จ่าย ดอกเบี้ยตัวนี้เรามาเป็นเงินรางวัลก็เหมือนลอตเตอรี่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ตัวนี้นะว่านะแล้วก็ท่านอย่าลืมว่าพอทุกอย่างครบ60 ปีอย่างเงี้ยอย่างน้อยถ้าผมซื้อหวยไปมั่ง30 ปีแล้ว400,000 บาท
ได้คืนมา
ได้คืนมาผม
รู้เลยว่าตกลงที่ผ่านๆมาซื้อเท่าไหร่
เราได้อยู่แล้ว 400,000เราได้อยู่แล้วเพราะมันอยู่ในระบบ
อ่า อย่างนี้ทำให้คนซื้อหวยเพิ่มขึ้นไหมอ่ะโกดำ
ก็ไม่เป็นไรดิก็คุณยิ่งซื้อเงินออมคุณยิ่งเยอะ
อ๋ออ๋อก็ถือเป็นเงินออมไป
ถูกป่ะสองประเทศก็มีความมั่นคงเพราะมันก็ซื้อประกันน่ะ
อ่า อ่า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 
แต่คุณมาเสี่ยงนั้นเองว่าถ้าซื้อถ้าเกิดตัววันที่หนึ่งอ่ะคุณจะได้10 ล้าน5 ล้านแต่ถ้าไม่ถูก
ก็เงินต้นก็ยังอยู่
เงินคุณไม่หาย คุณไม่หายแล้วเงินนี้มันจะไปสะสมตอนคุณ60
อ่า
ปีไปบวกกับหวย 3,000 ของเราอ่ะ
อ๋อแปลว่าถ้า60
60คุณได้ไปเลยนะ300,000
ก็จะซื้อเท่าไหร่ก็แล้วแต่
แล้วแต่
ว่าไปหยุดที่60แล้วหลัง60ถ้าซื้อยังสะสมต่อได้ไหมครับ
60 ได้ไอ้นี้รายละเอียด detail อันนี้เรายังไม่ลงลึกถึงขนาดนั้น
อ๋อโอเคโอเค
แต่ อาจจะแบ่งเป็นงวดนะ60ได้มา100,000 70ได้จาก 100,000
อ๋อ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 
แต่รายละเอียด detail ตรงนี้เรายังไม่ดำได้ไม่ได้ศึกษาลึกลงไป
ครับ
แต่นโยบายตรงนี้ดำเห็นด้วยเพราะคนไทยเราอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมอืม
นะพี่โก้เห็นด้วยไหมตรงนี้
คือผมอ่านแล้วก็
ผม
ตอนแรกก็แบบก็ต้อง
get นะ
อ่านแล้วก็แบบต้องแบบขยายตาเลยหืมอะไรนะแล้วก็อ่านรายละเอียดเออ
งง หวยบำเหน็จเรียกหวยบำเหน็จ หวยบำเหน็จ
ครับ
ทุกบาทไม่สูญหาย
ครับ
ทุกบาทไม่สูญหายทุกบาทเป็นเงินออมแล้วที่สำคัญอ่ะ มันจะเป็นเงินออมให้ผู้สูงอายุด้วย
อืมโอเค
แล้วต่อไปเขาก็ได้เงิน 3,000 อีกทุกอย่าง happy เพราะว่า happy ดีพร้อม
โอเค โอเค
นะ
อ่า อ่าคุณดำสามารถจะพูดตรงกับกล้องได้เลยนะครับว่าอยากจะขอคะแนนเสียงอะไรกับกล้องเชิญได้เลยครับ
ครับวันนี้ผม โกดำนะครับประเสริฐประทีปนหลางวันนี้ดำอาสามารับใช้นะพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตและผมก็ทำงานมาอยู่แล้ว3 ปีด้วย process ต่างๆหรือวิธีการต่างๆผมพอเข้าใจเรื่องการเมืองนะฮะการเป็นที่เป็นสสวันนี้ผมไม่ได้เก่งนะฮะแต่ผมสามารถประสานงานหรือ connect ต่างๆนะให้สามารถทุกหน่วยงานจับมือกันและก็ประสานให้ภูเก็ตเราเดินต่อไปได้ให้ทุกภาคส่วนไม่เกิดข้อขัดแย้งเหมือนกันเรามาตั้งความ balance ให้ทั้งภาคประชาชนภาคเอกชนภาคราชการอยู่กันได้นะครับในส่วนตัวผมวันนี้ถ้าท่านอยากใช้งานผมเลือกผมนะครับเบอร์ 4โกดำประเสริฐประทีปนาหลังเขต 1จังหวัดภูเก็ตนะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ก็ให้กำลังใจโกดำ
ครับ
กับประสบการณ์3 ปีกว่าที่เป็นทำงานเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับครับ
ของสสมาวันนี้จะลงมาเปิดหน้าเองก็ให้กำลังใจโกดำนะครับ
นะครับ ครับ
มีโอกาสจะได้มาพูดคุยโกดำต่อนะครับ
ครับผม
และนี่คือคุณประเสริฐประทีป ณ ถลางนะครับหรือโกดำกับประสบการณ์ที่เคยเป็นผู้ช่วยสสวันนี้อาสาเข้ามา เป็นผู้ มีความประสงค์จะเป็นสสเองพรรคไทยสร้างไทยนะครับเขตหนึ่งอย่างที่บอกครับว่า 14 พฤษภาเนี่ยเราจะมีการเลือกตั้งครั้งยิ่งใหญ่ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ครับ จะเป็น new voter old voter ผมว่าไม่เป็นไรเพราะทุกสิทธิ์มีเสียงเท่ากันคือ1เสียงและ1เสียงนี้เขาจะเป็นเสียงที่จะชี้ชะตาการพัฒนาภูเก็ตต่อไปในแบบอย่างที่เราต้องการวันนี้ขอบคุณโกดำนะครับให้กำลังใจแล้วก็มีโอกาสจะได้เชิญมาตอบนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ ครับ
สวัสดีครับ